สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวสุดพิเศษของโดรนรุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2026 ที่กำลังได้รับความสนใจไปทั่วโลก นั่นก็คือ KUS VI ซึ่งถือเป็นหนึ่งในก้าวสำคัญของเทคโนโลยีทางการทหารที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มศักยภาพในการลาดตระเวน การโจมตีและการสนับสนุนภารกิจต่างๆ ด้วยความล้ำสมัยทั้งในด้านโครงสร้าง ดีไซน์ และระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ผสานเข้ากับการบินอัตโนมัติ โดรน KUS VI ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลาย ทั้งการลาดตระเวนระยะไกลการโจมตีด้วยอาวุธแม่นยำและการเก็บข้อมูลเชิงลึกในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน โครงสร้างตัวเครื่องใช้วัสดุน้ำหนักเบาระดับสูงที่ช่วยให้บินได้ไกลและนานขึ้น พร้อมกับระบบปีกที่พัฒนาให้สามารถปรับตัวได้ตามแรงลมและระดับความสูง ทำให้มีความเสถียรและความเร็วที่เหนือกว่ารุ่นก่อนๆ ในส่วนของสมรรถนะ KUS VI สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 850 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีรัศมีการปฏิบัติการไกลถึง 3,000 กิโลเมตร ความสามารถในการบินต่อเนื่องเกินกว่า 30 ชั่วโมง โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ถือเป็นจุดแข็งที่ทำให้โดรนรุ่นนี้สามารถครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่และปฏิบัติการในเขตที่ห่างไกลได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ระบบขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ที่ประหยัดพลังงานและเงียบกว่าเดิม ลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากเรดาร์ อีกหนึ่งความโดดเด่นคือเทคโนโลยีการพรางตัวขั้นสูง KUS VI มาพร้อมกับโครงสร้างแบบ stealth ที่ช่วยลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ทำให้ยากต่อการถูกตรวจพบในสนามรบ การเคลือบผิววัสดุด้วยสารดูดซับคลื่นช่วยเพิ่มความสามารถในการพรางตัวได้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้โดรนรุ่นนี้สามารถเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยงโดยไม่ถูกขัดขวาง ด้านอาวุธและระบบโจมตี KUS VI รองรับการติดตั้งมิสไซล์นำวิถีที่มีความแม่นยำสูง รวมถึงระเบิดอัจฉริยะที่สามารถเลือกเป้าหมายด้วยระบบเลเซอร์และ GPS ระบบควบคุมอาวุธยังเชื่อมต่อกับเครือข่ายข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อให้ผู้ควบคุมภาคพื้นดินสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ การบูรณาการ AI ยังช่วยให้โดรนสามารถวิเคราะห์ข้อมูลภาคสนามเองและเลือกวิธีการโจมตีที่เหมาะสมที่สุด นอกจากด้านการรบ KUS VI ยังมีบทบาทสำคัญในการลาดตระเวนและเก็บข้อมูล เซ็นเซอร์ตรวจจับหลายชนิดถูกติดตั้งไว้ เช่นกล้องอินฟราเรด กล้องความละเอียดสูง และเรดาร์ตรวจจับระยะไกลสิ่งเหล่านี้ทำให้โดรนสามารถปฏิบัติภารกิจทั้งกลางวันและกลางคืนได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่สูญเสียคุณภาพของข้อมูลที่เก็บมา ระบบสื่อสารแบบดาวเทียมช่วยให้สามารถเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมได้จากทุกมุมโลก ทำให้การส่งข้อมูลเป็นไปอย่างรวดเร็วและปลอดภัย ความสามารถในการบินอัตโนมัติเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของ KUSVI โดรนรุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถทำงานได้ทั้งแบบควบคุมจากระยะไกลและแบบอัตโนมัติ โดยใช้ระบบ AI ที่คาดการณ์เส้นทางการบินวิเคราะห์สภาพอากาศและปรับเปลี่ยนเส้นทางได้เองหากมีอุปสรรค ระบบนี้ช่วยลดภาระของผู้ควบคุมและเพิ่มความแม่นยำในการปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ที่ปกป้องไม่ให้โดรนถูกแทรกแซงหรือแฮ็กจากฝ่ายตรงข้าม เมื่อมองในแง่ขององค์การใช้งาน KUSVI ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการทหารเท่านั้น แต่ยังสามารถนำมาใช้ในภารกิจพลเรือน เช่นการค้นหาและกู้ภัยในพื้นที่ห่างไกล การสำรวจภัยพิบัติและการเฝ้าระวังความปลอดภัยชายแดน ระบบกล้องที่มีความละเอียดสูงสามารถช่วยในการติดตามและค้นหาผู้ประสบภัยในพื้นที่ยากต่อการเข้าถึง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อภาคพลเรือนอย่างมาก หากเปรียบเทียบกับโดรนรุ่นก่อนๆ เช่น KUSIX จะเห็นได้ว่า KUSVI ได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ทั้งในด้านเทคโนโลยีการบินความสามารถในการปฏิบัติการและการติดตั้งอาวุธที่ล้ำสมัยมากกว่าเดิม จุดที่แตกต่างอย่างชัดเจนคือระบบ AI ที่พัฒนาให้มีความฉลาดและอิสระมากขึ้น ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนมิติของสงครามยุคใหม่ที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพามนุษย์ตลอดเวลา ในอนาคตคาดว่า KUSVI จะถูกนำไปใช้อย่างกว้างขวางในหลายประเทศ เนื่องจากมีทั้งประสิทธิภาพสูงและความหลากหลายในการปฏิบัติภารกิจ ความสามารถในการปรับตัวกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วทำให้โดรนรุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในอาวุธยุทธศาสตร์ที่หลายกองทัพให้ความสนใจ ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดเกี่ยวกับ KUSVI โดรนแห่งปี 2026 ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์ที่เหนือระดับและศักยภาพการใช้งานที่ครอบคลุมทั้งภาคทหารและพลเรือน หากคุณชื่นชอบการรีวิวแบบละเอียดเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีการบินแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม BK Auto Garage เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมก่อนใคร